ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่รถเมล์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ไม่มีคนเลย <laughs> กำลังจะไป โอ้ยโอ้ย กำลังจะไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ รถเมล์ตอนเช้าจะว่างมากนะครับ <laughs> กำลังจะไปกินเย็นตาโฟลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วก็ไปซื้อ ยาหยอดตาที่ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดซอยมาติดกันนะครับก็เลยนั่งรถเมล์ประมาณสามสี่ป้ายครับตอนเช้าไม่ค่อยมีรถสบายสบายนะครับบรรยากาศสบายสบาย ครับ อ่า สบายสบายนะครับ ครับ เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลงป้ายหน้านะครับ นี่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ อ่าจะลงแล้ว เตรียมลงแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับเดี๋ยวเข้าร้อยหนึ่งนะครับเข้าร้อยหนึ่ง อากาศสบายๆนะครับ นั่งรถเมล์ก็ประหยัดแล้วแปดบาทนะครับแปดบาท เพราะว่า อ่า นั่งดูวิวชมนกชมไม้สบายๆ แต่เดี๋ยวลงป้ายหน้านะครับลงป้ายหน้า เตรียมลงแล้ว สบายสบาย ลงแล้วลงแล้ว เตรียมลงแล้วนะครับ
ลงเลยปะ
ลงครับ
ลงเลยใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับ ถ่าย YouTube ไปด้วย <laughs> ถึงแล้วนะครับ นี่ครับลงแล้วก็เดินมาหน่อยนะครับเดินมานะครับ สบายสบาย อากาศสบายสบายนะครับ ในบรรยากาศนี่ครับ รถติดมากเลยนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับเสียงจะดังหน่อยๆอันนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยนี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านนี้ก็อร่อย ร้านนี้อร่อยครับ โอ้ดัง <laughs> เสียงดังมากเขากำลังก่อสร้าง ก่อสร้างอ่ารถไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านะครับ ครับ สบายสบายนะครับครับ เดี๋ยวไปดูวันอ่าจะถึงแล้ววันนี้ไปกินเย็นตาโฟนะครับร้านประจำชอบกินเย็นตาโฟมากนะฮะกินเย็นตาโฟแล้วก็ไปซื้อ อาหารไม่ใช่อาหารเลย ผลไม้ร้านนี้ก็อร่อยนะนี่ผลไม้ร้านนี้นี่ ร้านนี้ผล ไม้ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ ไป เห็นไหมนี่ผลไม้นี่แตงโมมะละกอนะครับแตงโมแล้วมะละกอ มีหลากหลายเลยนะครับผลไม้นะครับ โอเคนะครับ ขายไม่อยู่เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะครับ เช้าๆนะครับกินผลไม้กันนะครับ มาข้ามไปเลย โอ้ดูผักนี่ผักสวยๆงั้นเลย ครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว ว้ายข้ามไปก่อนแล้ว <laughs> ข้ามข้ามทางม้าลาย ข้ามทางม้าลายนะครับรถเยอะเลยนะครับโอเค เดี๋ยวนั่งวินต่อนะ เดี๋ยววินมานั่งวินต่อเนี่ยชีวิตพี่โอ๊ค นี่เรียกวิน อ่าขายดีไหมข้าวเหนียวหมูปิ้ง
สวัสดีครับ
นี่นี่นี่ นี่โอ้นี่น่ากินมากเลยช่องโอปิยะชาแนลนะ
ครับผม
เอามาเลย เรียกมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์กำลังจะมา ไปกินเย็นตาโฟเอ้าไม่มาล่ะ มันไม่มากัน
ทำไมรู้จักไหมลูก ถ้าเจ๊นี่เขาจับเลย
มาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้ว นั่งมอเตอร์ไซค์ต่อ ไปไปแยกสามสิบเก้า เข้าซอยแยกสามสิบเก้าโอ้ยศูนย์ห้าเมื่อวานถูกถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ทำไมไม่ซื้อนี่นั่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่ไปแล้ว
สามเก้านะครับ
นี่ไป ไปเลยเราจะถ่ายไปด้วย ถ่าย YouTube ไปด้วย นี่ป่านั่งมอเตอร์ไซค์นะนี่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่าแยกสามสิบเก้านะครับแถวนี้ของกินอร่อยนะนี่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ นั่งรถเมล์เสร็จมาต่อมอเตอร์ไซค์ชีวิตดีมากเลยราคาถูกและประหยัดด้วย <laughs> สาวซิ่ง <laughs> โอเคนะครับ พาชมลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับมีอาหารกินเยอะแล้วก็พี่อุ๊บจะจัดรายการทีวีพูลชาแนลอยู่ในซอยนี้นะครับใกล้ๆบ้านเลยนะครับ ครับ โอเคนะ และสองข้างทางก็จะมีผลไม้ขายเยอะเลยนะครับ สบายสบายเช้าไม่ค่อยรถติดเท่าไหร่แต่สายๆก็จะติด <laughs> นะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนล นะครับมีอากาศเย็นๆนั่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> ครับสวัสดีครับโอเคครับ